เออ
อยากกินอ่ะ คุณแม่
เออตกนะ
คือฟองอ่ะ
ซื้อ โอ
กาแฟนะ
้
ไปอยู่เป็นฟองมากเลย
มานี่มานี่มานี่ วัน ดูมันดิมันกลัวอะไรที่ไหนเนี่ย
ระวังรองเท้า ก็อร่อยดีนะแม่กาแฟแม่
จะนั่งเองจะนั่งเองอ่ะอ่ะ
มันหงายนะพ่อหัวน็อกเลยนะเอ้ยของลุง
ไหนสิยา ลุงเนก วุ่นลุงเนกซื้อนี่ เราไปทำชานบ้านเราแบบนี้ก็ได้นะ
พ่อจับจับ
ฮะ
จับ
เฮ้ยจริง
ขุดบ่อสักบ่อเราทำชานไว้
จับ
นี่
นั่งกินเหล้ากิน
เพื่อนถ้าเสาร์เนี้ย
เออ
แล้วก็ทำที่เสียบแก้วอ่ะ
เออ ใช่
เห็นไหมที่เขาจะมีไอ้บ้านคนรวยๆก็จะมีอ่ะ
ไม่แต่ก่อนตรงบ้านป้าแดงตรงที่ทีวีอยู่ตรงนั้นที่เป็นเคาน์เตอร์อย่างเงี้ยคือมันเป็นเคาน์เตอร์นะ เคาน์เตอร์นั่นนะตรงนั้นที่เห็นว่าที่มันไว้ทีวีตรงในบ้านอ่ะ
อืม